เราไม่ทิ้งกันสรุปมาตรการเยียวยาม้วนเดียวจบสู่โค้งสุดท้ายภารกิจแจกเงิน 15,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสาร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สรุปมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน เข้าใจง่ายม้วนเดียวจบ ก่อนเดินสู่โค้งสุดท้ายภารกิจแจกเงิน 15,000 บาท ให้ผู้ได้รับสิทธิ์กว่า 15 ล้านคน กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเรื่องปากท้องที่ส่งผลโดยตรงต่อการใช้ชีวิตของผู้คน คือการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท มีจุดเริ่มต้นมาจากรัฐบาลมีมติเห็นชอบให้กระทรวงการคลัง กู้เงินตามพระราชกำหนดหรือพรก.โดยให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม พร้อมได้ออกมาตรการดูแลแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยการสนับสนุนเงินคนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน ต่อมาวันที่ 28 มีนาคม 2563 www.เราไม่ทิ้งกัน.com ได้เปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติรับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท ได้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณตอนนั้น ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่าก่อนเปิดระบบมีประชาชนรอลงทะเบียนกว่า 2 ล้านคน หลังจากเปิดระบบใน 2 นาทีแรก มีประชาชนเข้ามาลงทะเบียนจำนวนมากถึง 20 ล้านคน ส่งผลให้ระบบการลงทะเบียนขัดข้อง ไม่สามารถใช้งานได้ จากนั้น www.เราไม่ทิ้งกัน.com ได้มีการเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีก 5 ปุ่มคือ ยกเลิกการลงทะเบียน ตรวจสอบสถานะ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ให้ข้อมูลเพิ่มเติม และยื่นทบทวนสิทธิ์ โดยปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากกระทรวงการคลังประกาศปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์แล้วนั้น แต่ยังคงเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้คลังยังได้เพิ่มช่องทางร้องทุกข์เราไม่ทิ้งกันสำหรับประชาชนที่มีปัญหาในการลงทะเบียน สำหรับช่องทางที่เปิดรับเรื่องร้องทุกข์ได้แก่ สาขาของธนาคารกรุงไทย ออมสินและธกส.ทั่วประเทศ รวมถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอที่ระหว่างวันที่ 18-29 พฤษภาคม 2563 โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคลังจังหวัดร่วมให้ข้อมูล คำปรึกษา จำแนกประเด็นปัญหาต่างๆ แล้วรวบรวมนำส่งกระทรวงการคลังเป็นรายสัปดาห์ เพื่อหามาตรการช่วยเหลือต่อ สรุปข้อมูลล่าสุดณวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 มีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 28.8 ล้านราย มีการลงทะเบียนซ้ำ 4.8 ล้านรายการ และลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านราย ทำให้ผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย มีผู้ผ่านเกณฑ์ 15 ล้านราย ไม่ได้รับสิทธิ์ 7 ล้านราย และอยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์ 2.4 แสนราย ล่าสุด นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เผยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่า หลังจากวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 คาดว่าจะนำปุ่มยกเลิกการลงทะเบียน หรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ออกจาก www.เราไม่ทิ้งกัน.com ส่วนปุ่ม เปลี่ยนแปลงข้อมูลรับเงินนั้นยังคงอยู่ เนื่องจากยังมีประเด็น ที่ผู้ได้รับสิทธิ์บางรายยังไม่ได้รับเงิน เพราะบัญชียังมีปัญหา ส่วนปุ่มสละสิทธิ์ก็ยังอยู่ เนื่องจากถ้าเจอใครที่ไม่มีคุณสมบัติรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จะต้องคืนเงิน สำหรับปุ่มตรวจสอบสถานะ จะอยู่จนปิดโครงการ อย่างไรก็ตามหลังจากเสร็จภารกิจการจ่ายเงินเยียวยา 15,000 บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดแล้ว เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะยังคงไม่ปิดตัว เนื่องจากจะค่อยอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้ค่อยรับทราบต่อไป ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับข่าวสารสาระสำคัญ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ